ภาคอุตสาหกรรมทุกกลุ่มของไทยได้รับความเสียหายอย่างหนักจากอุทกภัยครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในปี 2554 อุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดคืออุตสาหกรรมส่งออก ซึ่งไทยเป็นฐานการผลิตขนาดใหญ่สำหรับสินค้าในกลุ่มยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ และสินค้าภาคเกษตรกรรม กล้วยไม้เป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่สร้างมูลค่าการส่งออกมากกว่า 3,000 ล้านบาทต่อปี และเป็นสินค้าที่ไทยครองอันดับหนึ่งในตลาดส่งออกโลก แม้ว่าที่ผ่านมาภาครัฐจะมีความหวังในการสร้างมูลค่าการส่งออกเพิ่มขึ้น โดยการพยายามผลักดันยอดส่งออกกล้วยไม้เพื่อให้ได้ถึง 10,000 ล้านบาทต่อปี แต่หลังจากน้ำท่วมครั้งใหญ่ เป้าหมายที่ตั้งไว้กลายเป็นเรื่องยากเพราะพื้นที่ปลูกกล้วยไม้แหล่งใหญ่ของประเทศในจังหวัดนครปฐมถูกน้ำท่วมเสียหายเกือบ 100% ความหวังในการผลักดันยอดส่งออกกล้วยไม้ให้ได้ 10,000 ล้านบาทต่อปี จึงค่อนข้างริบหรี่ เพราะผลผลิตเสียหายต้องเพาะปลูกใหม่กว่าจะส่งออกได้ตามปกติเหมือนเดิม จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยถึง 2 ปี
ตอนนี้ supply กำลังการผลิตของเราเนี่ยมันน้อยลงไปมากกว่าครึ่งนะครับถึงว่าเราจะขายได้แพงขึ้นแต่มันก็ไม่ได้เป็นผลดีครับเพราะว่าลูกค้าในต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้อยากซื้อของแพงเพราะเขาต้องซื้อของแพงเขาคงจะเลือกไปใช้กล้วยไม้ไปใช้ดอกไม้อย่างอื่นทดแทนได้นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยที่เขายินดีที่จะซื้อเราเพราะว่าราคาที่เราไปขายเขาเนี่ยมันสมเหตุสมผล
จากรายงานตัวเลขส่งออกในเดือนพฤศจิกายนของกระทรวงพาณิชย์พบว่ามูลค่าการส่งออกของไทยอยู่ที่ 15,498 ล้านเหรียญสหรัฐ ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 12.4% ติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ 2 ปี และมีมูลค่าน้อยที่สุดในรอบ 19 เดือน ซึ่งหากนับรวม 19 เดือนแรกในปี 2554 ยอดการส่งออกทั้งหมดจะมีมูลค่ารวม 211,809 ล้านเหรียญสหรัฐ สาเหตุหลักมาจากวิกฤตน้ำท่วมที่ทำให้ผลผลิตลดลงทั้งในภาคเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม โดยสินค้าในภาคอุตสาหกรรมลดลงถึง 26.7% ส่วนใหญ่เป็นสินค้าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อัญมณี เครื่องประดับ ของเล่น และเฟอร์นิเจอร์ ส่วนสินค้าเกษตรและอุตสาหกรรมการเกษตรยังคงมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 11.3% แต่เป็นการเพิ่มขึ้นของการส่งออกยางพารา มันสำปะหลัง และน้ำตาล ในขณะที่ข้าวลดลงถึง 27.7% แม้ว่านิคมอุตสาหกรรมทั้ง 7 แห่งที่ถูกน้ำท่วมจะสามารถกู้คืนกลับมาได้ แต่โรงงานส่วนใหญ่ก็ยังไม่สามารถผลิตสินค้าได้ตามปกติ ในขณะที่สินค้าภาคการเกษตรยังขาดตลาด จนกว่าผลผลิตใหม่จะออกมา ซึ่งคาดว่าจะเป็นช่วงไตรมาสแรกของปี 2555 แต่การส่งออกก็ยังคงติดลบ แต่ภาคการส่งออกโดยรวมก็ยังคงติดลบ เพียงแต่ติดลบน้อยลงในอัตราต่ำกว่า 10% และหลังจากนั้นคาดว่าสถานการณ์ส่งออกจะค่อยๆกระเตื้องขึ้น โดยกระทรวงพาณิชย์ยังคงเป้าหมายในการส่งออกของปีหน้าขยายตัวเพิ่มขึ้นที่ 15% สำหรับปัจจัยเสี่ยงที่จะส่งผลกระทบต่อการส่งออกในปี 2555 อันดับแรกคือความผันผวนของเศรษฐกิจโลก รองลงมาคือปัญหาต่อเนื่องจากอุทกภัยน้ำท่วมที่ส่งผลกระทบต่อการผลิต การส่งมอบ และคำสั่งซื้อ รวมถึงแผนเยียวยาและฟื้นฟูหลังน้ำท่วม ซึ่งหากทำไม่ได้ตามแผนก็จะเกิดความเสียหาย ปัจจัยสุดท้ายที่จะส่งผลกระทบต่อการส่งออก คือทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยน ในขณะที่ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดว่าภาพรวมการส่งออกในปี 2554 จะอยู่ที่ 16.7% ลดลงจากปี 2553 ที่มีการขยายตัวถึง 28.5% และคาดการณ์ว่าการส่งออกของไทยในปี 2555 อาจเติบโตต่ำกว่าปกติ 5% นายพรศิลป์ พัชรินตนกุล รองประธานกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยระบุว่าในปี 2555 จะเป็นปีแห่งการฟื้นฟู มีเม็ดเงินลงทุนในประเทศเพิ่มขึ้น และในระยะยาว มูลค่าการลงทุนในระบบสาธารณูปโภคของภาครัฐ จะมีมูลค่าสูงถึง 8 แสนล้านบาท เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังน้ำท่วม ซึ่งหากทำได้จริง จะทำให้เศรษฐกิจของประเทศขยายตัวได้เร็วขึ้น ซึ่งสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยประเมินว่าในปี 2555 ภาคการส่งออกจะหดตัวลงแต่ก็ยังคงมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ 15% เท่านั้น เมื่อเทียบกับยอดการส่งออกในปี 2554
ในภาพรวมเนี่ย มันก็จะต้องไปเพิ่มอีกอันหนึ่งก็คือการบริโภคภายในประเทศต้องเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งคิดว่าจากการลงทุนที่เราเล่ากันเมื่อกี้นี้ตัวเลขการบริโภคก็จะเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นตัวคาดการณ์ของปีหน้า การเติบโตทางเศรษฐกิจก็จะอยู่ในประมาณ 4.5% จากปีนี้นะครับ จริงๆ ปีนี้เนี่ยมันควรจะอยู่ในระดับใกล้เคียงกันนะฮะแต่ว่าเราไปสูญเสีย น้ำท่วมเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มันก็เลยหดตัวเหลือแค่1จุดกว่า
นอกจากนี้การเปิดเสรีอาเซียนยังมีโอกาสทำให้ไทยประสบปัญหาขาดแคลนแรงงาน แรงงานต่างด้าวจะกลับไปทำงานในประเทศของตัวเองมากขึ้น ในขณะที่นักลงทุนอาจมีการย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศเพื่อนบ้าน หรือบางรายอาจปรับตัวด้วยการเพิ่มศักยภาพทางธุรกิจ พึ่งพาเทคโนโลยีในการผลิตมากขึ้นกว่าการใช้แรงงานคน ซึ่งภาครัฐจะต้องมีมาตรการจูงใจให้อุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับการเกษตร อุตสาหกรรมอาหารและธุรกิจบริการ โดยเฉพาะภาคธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน ไม่ให้ย้ายฐานการลงทุนออกนอกประเทศ
สิ่งที่ประเทศไทยต้องการก็คือ ประเทศที่ไฮเทคมากๆญี่ปุ่นอเมริกายุโรป ประเทศเดิมยุโรปนะฮะไม่ใช่ประเทศใหม่นะ15ประเทศหลักเนี่ย แล้วก็เกาหลี เราต้องการพวกนี้เข้ามาเยอะๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นภาพตัวนี้โจทย์ตัวนี้เราต้องรีบสร้างบรรยากาศที่ผมพูดทั้งหมดนะเรื่องคนเรื่องการศึกษาเรื่องกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายเรื่องสังคมเรื่องคอร์รัปชันต้องเลิกให้หมดเลย
อย่างไรก็ตามยังมีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนขาดความเชื่อมั่น โดยเฉพาะการวางแผนงานระยะยาวด้านระบบป้องกันน้ำท่วม ในฤดูแล้งจะต้องมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ มีเครือข่ายระบบการขนส่งที่เชื่อมโยง การผ่อนปลนด้านข้อกฎหมายที่ต้องมีการปรับให้เข้ากับยุคสมัย เพื่อสร้างแรงดึงดูดใจจากนักลงทุน นลินี สิริเกต Voice TV รายงาน